ไม่เป็นไรใส่นี้นะครับ
เอาหยัง
ไอ้เบิร์ดเป็นคนซอย
ไอ้ซอยขวา
เนี่ยนี่
อันนั้นหนังหมูนั่นน่ะ
ก็หนังที่เขาเขียนนี่กะ
ลาบ โอ้ ลาบแต่เจ๊าเลย
ลาบผาน
ลาบผาน แม่นนะลาบผาน
อันนี้
ลาบเมืองผาน
ลาบมาสุดที่ลาบตั้งแต่ตี 3
ลาบตั้งแต่ตี 3 ไม่นะ
เดี๋ยว เจอกันอีกแล้วนะครับ กับน้าฟอร์ดนะครับ วันนี้นะฮะ
เหมาะขนาด
เช้า เช้าแล้วนะครับ มาถึงก็เจอลาบเลยนะครับ
น้อยกันอีก สมมุติเลย
นี่นะครับ ลาบเหนือนะฮะ ลาบเหนือ ลาบเหนือแท้ๆนะฮะ
ที่ลาบโปนครับผม
ลาบเมืองพานครับ ตอนนี้จับฉลากกันนะครับ โอ้ จ่ายตังค์ จ่ายตังค์ไหน
จ่ายตังค์เยอะครับ จักเบอร์ก่อน มั่นใจแล้วก็โอเค
อ๋อ โอเค เบอร์อะไร
เบอร์ไหนนี่
เบอร์หาย
เดี๋ยวเอาสุดท้ายกันตีขาด
เออ เอา จกไหมเอา
ได้เบอร์ 2 นะครับ ทำไมไม่เป็นเบอร์ 1
เบอร์ 1 เข้าไปแล้วครับ
สวัสดีนะครับ ทุกๆท่านที่ชื่นชอบในการตกปลานะครับ วันนี้พบกับผม Wi MT อีกเช่นเคยนะครับ กับช่องเล็กๆช่องนี้นะครับ ช่อง Wi MT Fishing นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่บ่อเหมาอีกแล้วนะครับ ก็เป็นบ่อที่อำเภอพานนะครับ ใกล้ๆกับบ่อยุ้ยฟิชชิ่งนะครับ วันนี้นะครับที่เรามาแมตช์ก่อนนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นแมตช์เหมานะฮะ เหมามีปลาดุกปลานิลนะครับ ก็หลักๆก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็น้ำที่นี่เนี่ย บ่อนี้เนี่ย น้ำค่อนข้างที่จะลึกนิดนึงนะ เดี๋ยวผมมาเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ แล้วก็ว่าจะลงระยะไหน ก็คิดว่าน่าจะตกระยะประมาณ 2.7 ดูก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ายังไง เราก็ขยับเอาละกันนะฮะ ยังไม่แน่ใจว่าปลาจะกินระยะไหนนะฮะ วันนี้ก็จับฉลากได้เบอร์ 2 เนาะ แต่ เดี๋ยวเตรียมของกันก่อนนะ วันนี้ผมก็จะใช้ตัวนี้ครับ MT High Grade Original นะครับ เป็นตัวกินอ่อนนะครับ ก็จะผสมจะเร่งด้วยหัวเชื้อกุ้ง MT นะครับ หัวเชื้อกุ้งขาวแล้วก็ ตัวนี้ครับวิตามินปลา MT นะฮะ ก็ผสมเหยื่อกันนะเหลือเวลา5นาทีไม่ถึง5นาทีแล้วนะฮะ แล้วก็ใส่หัวเชื้อกุ้งนะครับ เราจะเร่งเลยนะฮะก็จะให้กลิ่นมันแรง หัวเชื้อกุ้งขาวนะครับ ก็กะกะเอานะครับผมตัวผมเองผมไม่มีสูตรที่ตายตัวนะฮะ ก็วิตามินนะ ประมาณนี้นะ เหลือซองหนึ่งก็ หัวเชื้อกุ้งครึ่งซองนะครับแล้วก็วิตามินปลาครึ่งซองนะก็กะกะเอานะฮะ จากนั้นก็ผสมเลยฮะคนให้เข้ากันเลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรา ใส่น้ำเอานะ ตัวนี้ก็ผสมกูเตนฮะ กูเตนหมดนะฮะ สูตรนี้หมดแล้วนะฮะ เดี๋ยว ใส่น้ำก่อนนะผสมน้ำนะ น้ำลึกก็จะผสมน้ำ เหยื่อให้เปียกนิดหนึ่งนะ ฝนตกนะครับ กลางร่มกลางร่มกลางร่ม
เปิดนั่นเถอะ
แล้วหนึ่งเลย
ปลานิลนะครับ ปลาหมาหลวง
ไปกับปลาดุกกันเลย วันกันนะ ต่อข้อได้พอครับเนี่ย
นั่นโตเจ้าบะโตก็สักอย่างอะ
ผมออกละผมออกละ รักมันเลย
นะแต่ไหนมีก็ครับนี่มีก็ นี่มีหมดก็ครับ
โอ้ยายายา
หมด วันนี้เจ้าว่าไปตั้งฟอร์ดวะน่ะ
แจกลงทำไมอ่ะ
ปลาดุกได้รางวัลอย่าง คนแรก ฮะ ปลาดุกได้รางวัลกัน ด้วยปลาดุกได้รางวัลไง
ปลาเพียก
อ๋อ
ปลาเพียก
ปลานี่ปลาใหญ่เนอะไอ้เนอะปลาดุกตัวนี้นะ ปลายำหัวกี่บังๆเลยอะ
ตอนนี้ปลาเข้าแล้วครับ แบบดุเดือดเลยนะ
โอ้ หากิโลป่ะ อีกสักสองก็
ของเราช้ากว่าคนอื่นนะตอนนี้นะ
ควายนี่กันฮะมันหมา ลึก ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไปมาแล้ว
หาไปมัด
ไอ้เบ็ดนี่ออก
ปลานิลก็ไซส์นี้นะครับ
ถ้ามันมาลื่นในหูคอมันจะได้มันไหนตัวเนี้ย
มันแห้งเหลือเกินอ่ะ ปุ๊บปุ๊บข้างนี่จ้าหมุนลงไปเก็บมันได้ ขึ้นไปงาน
โอ้ยโอ้ยไปควบมึงกูกะ
มันมีกี่ตัว มีตัวเดียวครับ
นี่เนาะ
อันนี้มันท้องต้องมันเหลืองได้ครับ
ตัวสีเหลืองสีดำนั่นแมงกอปี
สีทองเต็มดำเลย แบ่งนะจะได้มันวันนี้มันเกิดแบ่งนะแบ่งเอ้ย วันนี้มันเกิดแบ่งเนอะ
ครับเรียก
ปลาดุกนะครับไซส์สวยเลยนะครับ
มันถึงว่าเราเบื่อเขาหลวดบ้านมัน
รถมาบ้านเลย
บ้านดาไปจ่ายอ่ะ
หมาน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 
ไงอยู่ครับ
หมานลงหนำด้วยครับเต็มในอยู่ โหลไหววะนะนี่นะ
โอ้เปิง
มันถึงแบบไปมันถึงบางนี่ไง
คนกับเปียเบ็ดตันนะ
ปันใส่น้ำมาแล้ว นี่เหรอนี่แปลงแล้วกัน นี่แปลงแล้ว แปลงแล้วเอามาเกิดนี่นะ
แปลงละได้ขึ้นมา
ปลานิลไซส์สวยมาแล้วนะ
หนัง ทำแล้วแหละ ทำเลย
ปุ่น
นี่
เบ็ดครับไปเบ็ดครับ
โอ้ มาแล้ว ลืมบอกไปสุมา ถ้าลืมจะได้บอกครับ
คนที่คือ กินไก่กินไก่ ไปไกลไปตึกมาตรงนี้
โอ้ยหักอ่ะ
โอ้ยเบ็ดหัก
กี่กิโลนะแก
มันสวุดนี่เหรอ
ปลาดุกตัวเนี้ยตัวเนี้ยว่า
มันดีด
หักเลยไปหายแซ่บเลยกะก็ได้อยู่
ป่าอยู่เนี่ยครับ
ปลาเข้าในกระชัง
ป่าเข้าในสวิงแล้ว
โอ้ โอ้ย
ไอ้หยัง
ในกระชังไงวะ
เออ กันเอามาเอาป่าสดออกแหม
รถแต่เข้าในกระชัง
เนื้อ
ใหญ่ใหญ่
นี่บ่เว้ย
นี่ จัง สองหลังเลย ตายแล้ว นี่ฮะ
นี่
เออเลยจุดไปดักวึด โอ้ฮันดู เอาแหมล่ะ
อย่างขา
ขำ อ้ายก็ขำ
แต่มันใส่พุทธอะ พุทธ พุทธง่ายเลย
เป็นทีเลย
อย่างจะได้วันนี้
นี่นะ พูดมา
ได้ครับ
พี่เพชรถามหากับปลาสีทองเนี่ยมันเลยนี่
เดี๋ยวกันครับเดี๋ยวผมได้แน่สีท้องน่ะ เย็นๆกำลังมาว่ะ
กำลังเดินทาง
ปลาดุกก็ปลานิล
นี่ตัวจะไงอ่ะ ได้ก็
ไม่เป็นไรของเรางัดได้เอางัด
สายงัด
โลนินเนี่ย
ตัวเนี้ย
แป้งโลก็เป็นโลแน่ปะนี้น่ะยังบอกินก่อ
ยังบอกคิงก่อน
ไปเสื้อ
แม่เอ๋ยโดนเสื้อแล้วนะ วันนี้ตัวเป็นร้อยยังบอมโกอ่ะ
มันจะกับปัสเด็จกับแป้ง
เจ้าโลหมามาได้ปลาสลิด
โอ้ ปอกเขานะ ใหญ่ก็ฝ่ามือน่ะ จะเดี๋ยวน้องไปเอาหอมวันเกิดคิงว่ะ
แม่ง ขอขวัญวันเกิดเลย
ฮะ
ใส่นี้นะครับ
ออกยัง
YouTube เปิดอัพวิดีโอ
โอ้ว้ายแต่ละกูอุ้ม
มันเป็นอย่างครับ
ของแท้เนาะ เดี๋ยวเจ๊ว่าแหม3 วัน 7 วันเขาขอมาจอมแหมแล้วเขาก็ยุ่งอะกะ
เดี๋ยวเขาจะมาลุ่มๆเลย
น้ำสองเขามาแน่ว่ะพี่เพชร
ฮะ
น้ำสองเขามาแน่ว่ะ
อี ถ้าบรรจุใจเดียวสอบป่าได้มาลงเพิ่มฮือมันม่วน
แม่ครับ
ได้หน่อย
มาลงเพิ่ม
ตีนั่งมันนั่นนี่เขาว่ามาเอาม่วนไอ้เนาะก็มาหัดตายเอากับป่า มาเอาม่วน
ติดหน้าไปก่อนไอ้วัด ติดหน้าไปก่อน ดูว่าแน่ นี่ก็ อุ้ยมันได้อะ
อันนี้
ปลาสะเด็ด ลื่นเลยฮะ
นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมงแล้วครับค่อนข้างที่จะ เงียบเหงาครับตั้งแต่เช้ามานะฮะ ก็ ปลาเข้ากินช่วงระยะ เวลาน้ำเดือดนะครับประมาณชั่วโมงกว่านะ ตอนนั้นก็ คว้ามาได้ ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ได้ มากมายอะไรนะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็ ปลาทั้งบ่อก็ช็อตหมดเลยนะครับหยุดกินกันหมดเลยนะฮะ ทั้งหมดเลยก็จะเหลือแต่โซนนี้นะฮะโซนตรงนี้นะฮะ โซนแถบนี้นะก็ มา 2-3 ท่านตรงนี้นะฮะ โซนนี้ก็กินอยู่นะครับแล้วก็ด้านข้างนะฮะ ริมตลิ่งนะฮะริมหัวบ่อนะ ก็กินอยู่ แต่ของเราตั้งแต่แถบนี้ไปนะตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงท้ายโน่นก็ คือ เงียบไปเลยนะฮะ คือ เหมือนช็อตเหมือนหยุดไปเลยครับไม่กินเลยนะ ก็เป็นกันทั้งแถบครับตอนนี้ก็เป็นกันทั้งบ่อเลย ก็ตอนนี้ก็เงียบกันไปหมดละ ธรรมชาติของบ่อเหมานะฮะก็เป็นแบบนี้แหละฮะ เป็นเรื่องปกติของบ่อเหมาเลยนะฮะที่จะกินช่วงน้ำเดือดแล้วก็หลังจากนั้นก็จะ เงียบหายไปนะฮะ น้าฟอร์ดโดนแล้วฮะ น้าฟอร์ดโดนแล้ว ปล่อยไปก็ฟอร์ด มันมาทั้งเพศมันก็
ถ้ามาโคในปุ๊บนะ
แม่น ถ้ามาโคพุทธอ่ะ
ถ้ามาโคในปุ๊บ
เดี๋ยวยังไงเรา ลุ้นกันต่ออีกสักหน่อยนะครับถ้ายังไงก็จะ อาจจะเก็บของกลับบ้านเลยนะครับ ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศดู อาน้าเขาเยอะกันไปก่อนนะฮะ
นี่ของน้าฟอร์ดนะครับน้าฟอร์ดกำลังเยอะนะ ปลาดุกปลาดุกฟอร์ด
วันนี้หมาของกูนะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เรามาดูผลงานนะครับ ตอนนี้เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ดูผลงานกันนะครับ ขำ ผมขอยืมสวิงครับ กันเด้อ โอ้ยตอนนี้ติดนะครับติดด้านล่างนะฮะ โอ้โหละ แย่แล้วครับ กระชังติดนะฮะ ยกได้นะครับ มาไหนเนอะ มา ขอบคุณครับ วันนี้เล็กน้อยนะครับวันนี้ โอ้ย แค่นี้เองนะฮะ ไม่เยอะนะครับ วันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ ปลาดุก โอ้ ปลาดุก 2-3 ตัวนะฮะแล้วก็ปลานิลนะครับปลานิลนะ10 กว่าตัวนะครับ ก็มีโบโบตัวหนึ่งนะฮะ วันนี้นะฮะ วันนี้ใช้กลิ่นอ่อนนะครับใช้ MT High Grade Original แล้วก็ วิตามินปลาแล้วก็เร่งด้วยหัว เชื้อกุ้งนะครับ เชื้อกุ้งขาวนะครับ ตอนนี้ผมก็เก็บของอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ <coughs> ตอนนี้ก็พร้อมที่จะ กลับแล้วเนาะแต่วันนี้ ก่อนกลับเรามาคุยกันสักนิดนะครับเกี่ยวกับสำหรับหมายบ่อเหมาวันนี้นะครับก็ อาจจะกินในช่วงแค่น้ำเดือดนะครับประมาณชั่วโมงกว่าๆเนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมากินปลาปลายถึงช่วงเวลาประมาณสัก 10 โมงนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ เงียบมาตลอดเลยนะครับทั้งวันบางท่านบางน้าก็จะใช้เหยื่อสดผสมไปด้วยนะครับใช้เหยื่อสดใช้ไส้เดือนใช้กุ้งฝอยอะไรนะครับ ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ก็อย่าไปคิดอะไรมากครับการตกปลาเนาะ ถ้าเราคิดเกิดคิดมากไปเนี่ย จะมาหวังผลกำไรอะไรมากมายเนี่ยต้องบอกเราจะตกปลาในแบบที่ไม่มีความสุขนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยการตกปลาถามว่ามีข้อผิดพลาดอะไรไหมก็มันก็มีบ้างนะครับมันสำหรับการตกปลาเนาะ ก็ ตัวผมเองเนี่ย ในจังหวะช่วงน้ำเดือดเนี่ย ตัวผมเอง มาติดขัดตรงที่ เบ็ด ติดนะครับ ดึงขาดไป2 ทีนะฮะแล้วก็ มามัดเบ็ดใหม่ก็ช่วงจังหวะนั้นมันทำให้เราเสียเวลานะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับธรรมดานะครับสำหรับบ่อเหมานะครับที่ การกินของปลาในช่วงน้ำเดือดนะถ้าใครฉกฉวยโอกาสช่วงเวลานั้นไว้ได้เยอะตุนปลาได้ไว้ได้เยอะเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะได้ตัวปลาสูงนะเพราะหลังจากนั้นปลามันจะกินบ้างไม่กินบ้างบางที่อ่ะบางบ่ออย่างบ่อเนี่ยพอหมดช่วงน้ำเดือดก็หยุดกินไปเลยนะครับ บางบ่อเนี่ยก็อาจจะกินต่อบ้างเป็นบางหลุมนะครับแต่ที่เนี่ยผมก็เห็นอยู่ประมาณ 2-3 หลุมนะที่ยังกินต่ออยู่เรื่อยๆนะครับแต่ส่วน โซนอื่นเนี่ยไม่กินเลยนะครับตรงหัวบ่อนะตรงคุณอยู่ตรงข้ามผมนะ วันนี้นะครับถึงผลงานจะ เล็กน้อยไปนิดนึงนะครับก็ ขอฝากช่องเล็กๆช่องนี้นะครับช่อง MT Fishing นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเมื่อมีการอัปเดตคลิป ครั้งใหม่ๆนะครับส่วนวันนี้ผมเนี่ย VMT เนี่ยครับ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ